สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาซ่อมทีวี ซันซุง สี่สิบ นิ้วนะครับ อาการ มีแต่เสียงแต่ไม่มีภาพนะครับ ไล่งมมาอยู่ ตั้งหลายวันนะครับ สรุปนะครับ หลอดแบ็คไลท์เสียนะครับ ชุดแบ็คไลท์เสียนะครับ หลอดไม่ขาดนะครับ จะเป็นที่ตัว วงจรครับ ตัวไดโอดนะครับช็อตนะครับ อันนี้ผมดูจากคลิปพี่ท่านหนึ่งนะครับ แนะนำให้เอาไดโอด มาค่อม ใส่ขาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองดูครับ ก่อนไม่ติดนะครับ เช็คบอร์ดแล้วครับ ไฟออกมาปกตินะครับ เสียบเสียบไปให้ดูนะครับ อันนี้ค่อมเรียบร้อยนะครับ ค่อมไดโอดเรียบร้อยนะครับ ท่านไหนอยากทำตามทำได้เลยนะครับ ถ้าเช็คไฟแล้วไฟออกมา ตรง ขั้วแบ็คไลท์นะครับ ไล่ลงมาครับ แต่ไฟแบ็คไลท์ไม่ติดนะครับ ทำตามแบบนี้เลยนะครับ ไดโอดก็คือเบอร์ หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ นี่ครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปประกอบใส่ตัวเครื่องดูนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกทีนะครับ โอเคครับ ประกอบเรียบร้อยนะครับ ติดไว้ที่เดิมแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรื่องนี้กลับกลายเป็นคุณอุ๊งอิ๊ง เพราะคุณอุ๊งอิ๊งเมื่อวานนี้พูดชัดเจนเลยว่า นะครับแล้วก็แน่นอนว่า
ติดเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากซ่อมเสร็จแล้วครับ
ลูกน้องของท่านก็คือนายกรัฐมนตรีถูกไหมฮะเพราะคุณเศรษฐาก็มาจากพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นลูกพรรค
ประกอบเรียบร้อย ใช้งานได้ปกติครับผม